สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า คุณทำในสิ่งใดที่คนอื่นนึกไม่ถึงนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่ deck ที่ 1 ใน topic ที่ว่า คุณทำในสิ่งใดที่คนอื่นนึกไม่ถึงนะคะ เรามาดูกัน คุณทำในสิ่งใดที่คนอื่น นึกไม่ถึงนะคะ สิ่งที่คุณทำก็คือคุณลบคำสบประมาท ลบคำปรามาสของคนอื่นนะที่เขาก็ อาจจะดูแคลนคุณเอาไว้นะคะอาจจะด้อยค่าคุณเอาไว้ นะมันเลยทำให้คุณเกิดอาการที่เรียกว่าสู้นะคะนำความทุกข์มาเป็น ความที่จะต่อสู้ไปข้างหน้านะจะเอาชนะ เขาเหล่านั้นนะคะด้วย การประสบความสำเร็จของตัวคุณ นะ สิ่งนี้แหละนะทำให้คนอื่นเขานึกไม่ถึงนะคะเขานึกไม่ถึงว่าคุณโดนมาซะย่ำแย่ขนาดนั้นนะคะอาจจะโดนจนน่วมเลยนะเป็นที่เม้ามอยของใครต่อใครนะคะนะ คุณอาจจะอยู่ในอารมณ์ซึมเศร้าอยู่นานนะคะ นั้นแล้วคุณก็เด้งดีดตัวขึ้นมานะใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีทุ่มเทนะคะทุ่มเทในกิจการงานต่างๆของคุณ นะถึงแม้ว่าใครจะ เป็น ตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณหรือว่านะตั้งกำแพงกับคุณก็ตามนะคะแต่คุณก็ สู้นะอดทน พยายามมีความเพียรมากนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่สนใจว่าดวงจะขึ้นหรือดวงจะตกอะไรยังไงนะคะ ไม่สนใจทั้งสิ้นด้วยแรงที่ว่า คุณอาจจะโดนมาเยอะนี่แหละมันก็เลยทำให้คุณอยากที่จะเอาชนะนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องใช้เวลาอันยาวนานอันยาวไกลนะแต่คุณก็ทำจนมันสำเร็จนะจนคนเหล่านั้นนั่นแหละนะเขานึกไม่ถึงเลยนะคะว่าคุณจะทำได้คุณจะสำเร็จ คุณจะทำได้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้วางเอาไว้ด้วยสติปัญญาความสามารถความฉลาดเฉลียวของคุณนะเขานึกไม่ถึงนะคะเขาก็มอง ในอีกด้านหนึ่งมองในทางตรงกันข้ามกับที่คุณเป็นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า คนเหล่านี้นะคะคนที่เขานึกไม่ถึงนะว่าคุณจะทำความสำเร็จมาสู่ตัวเองได้นะคนเหล่านี้เขาก็ไม่ได้จะญาติดีกับคุณนะคะเขาก็ ถึงแม้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จยังไงเขาก็ไม่ได้ชื่นชมนิยมยินดีไปกับคุณเขาก็กลับเป็นองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานนะคุณจะสำเร็จคุณจะทำได้ดีขนาดไหนเขาก็มองในทางตรงข้ามอยู่ดีนะคะ ดังนั้นนะไพ่ก็เลยออกมาบอกคุณว่าก็ให้คุณมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะให้คุณให้อภัยเขาก็ได้นะเพราะว่าไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาได้ถ้าคุณทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะคะก็อาจจะต้องนิ่ง นะอาจจะต้องนิ่งๆนะถ้าเขาจะมาตอแยนะหรือเขาอาจจะมาใช้คำพูดคำจา มาไฟกับคุณก็ได้นะคะ นะ ถ้าเขามาร้ายคุณก็จะต้องไปดีนะคะถ้าคุณมาร้าย ถ้าเขามาร้ายแล้วคุณร้ายตอบนะมันก็ จะไม่เป็นผลดีกับคุณนะคะดังนั้นนะไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าให้คุณเล่นบทแม่พระพ่อพระนะมันถึงจะดีนะคะ นะถ้าเล่นไม่ได้บทนั้นก็ใช้การนิ่งการเฉยนะอนาคตคุณก็จะ ได้มีความราบเรียบราบรื่นนะมีความเจริญก้าวหน้านะคนเหล่านี้เขาก็อาจจะเป็นยุงรำคาญนะคะ นะเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะเพราะว่าคุณเองก็มาจนถึงขนาดนี้แล้วนะคะคุณอาจจะ มีอายุยังน้อยแต่ว่าก็ต่อสู้ฝ่าฟันนะจนได้ความมั่นคงในชีวิตมาถึงขนาดนี้ นะนั่นมันก็แสดงให้เขารู้แล้วว่าคุณก็ไม่ใช่ธรรมดา แล้วเขาก็ นึกไม่ถึงด้วยว่าคุณจะทำได้ขนาดนี้นะคะดังนั้นก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขานะเขาจะขัดแย้งเขาจะคิดกับคุณมองคุณไม่ดีอะไรยังไงก็ตามใจเขานะคะถ้าคุณไม่ไหวก็อาจจะไปปรึกษาผู้ใหญ่นะคะหรือว่าไปหาคนที่เขาจะให้คำแนะนำคุณได้ นะคนที่เขาเมตตาปราณีกับคุณนะคนที่เขาจะทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจก็ได้นะคะแต่ถ้าอยู่ต่อหน้าเขานะก็จะต้องอาจจะต้องเล่นบทเฟกนะคะก็คือ นะ ข้างในเป็นยังไงเราก็รู้นะคะแต่ว่าข้างนอกเราก็ต้องพูดจาให้ดีนะคะเราไม่ชอบเขาเขาไม่ชอบเรานะแต่ก็ให้เก็บเอาไว้ในใจการพูดการจาก็ให้เป็นมธุรสวาจานะคะมันก็จึงจะเป็นการดีต่อคุณนะใครๆได้ยินนะคะเขาก็จะรู้เองนะว่าเขาควรจะเชื่อใครนะคะเขาควรจะเข้าข้างใครนะ ถ้าเขาจะใช้คำพูดที่เป็นคำพูดที่รุนแรงเชื่อเฉือนนะมันก็จะเป็นฝ่ายที่ตรงกันข้ามกับคุณนะคะที่คุณจะใช้คำพูดที่อ่อนโยนวาจาสุภาพนอบน้อมนะคะคนอื่นเขาก็ตัดสินได้เองเขาก็รู้เอง นะดังนั้นนะก็ไม่ต้องไปเล่นบทโหดนะคะที่ ดีมาดีไปร้ายมาร้ายตอบแบบนั้นไม่ต้องนะคะก็เพื่ออนาคตของคุณเองนะเพื่อความสงบสุขในชีวิตในครอบครัวความมั่นคงนะคะ นะก็ให้คุณ มองโลกในแง่ดีนะที่ดีที่สุดก็คือ คุณก็ควรจะให้อภัยเขานะคะไม่ได้แพ้นะแต่ว่าคุณก็ทำให้ชีวิตของคุณไปต่อได้แบบที่ไม่ต้องมียุงรำคาญมาบินวนอยู่แบบนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่2ใน topic ที่ว่า คุณทำในสิ่งใด ที่คนอื่นนึกไม่ถึงนะคะ เรามาดูกัน คุณทำในสิ่งใดที่คนอื่น นึกไม่ถึงนะคะ คุณทำในสิ่งที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะนะอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะคะจากคนที่คนอื่นเขาอาจจะมองแบบหนึ่งแต่คุณก็เปลี่ยนแปลงไปในอีกแบบหนึ่งนะคะ นะซึ่งสิ่งนั้นนะเขาก็อาจจะนึกไม่ถึงเพราะว่านะเขามองว่าคุณอาจจะเป็น คนที่ นิ่งๆเงียบๆนะคะหรือว่าเป็นคนที่ก็เฉยๆนะเขามองดูแล้วก็เหมือนเด็กทั่วไปนะคะธรรมดาเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นนะคุณอาจจะได้รับ โอกาสมานะคะหรือ นะมีคนเปิดโอกาสให้คุณได้ทำแล้วก็คุณได้แสดงฝีมือออกมานะคะว่าคุณสามารถที่จะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จนะคะคุณพิชิตมันได้ นะแล้วมันก็ทำให้คนอื่นเขารู้สึกชื่นชมนะทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเขาปลื้มคุณนะคะนะทั้งที่เขามองว่าคุณอาจจะ ก็ธรรมดาธรรมดาแต่สิ่งที่คุณทำสำเร็จนี่แหละนะมันไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะว่า สิ่งที่จะทำนี้นะต้องอาศัยสติปัญญานะคะอาศัยความเชี่ยวชาญ นะอาศัยความเด็ดเดี่ยวของใจด้วยนะคะแล้วก็จะต้องมีการพัฒนามีการปรับเปลี่ยน นะหรืออาจจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะจะต้องมีจุดยืนในตัวเองนะมีความหนักแน่นมั่นคง นะคะเป็นการเปิดโอกาส ให้กับตัวเองด้วยนะคุณทำในสิ่งนี้ได้สำเร็จนะสิ่งที่มันยิ่งใหญ่สิ่งที่มันยากๆนี้แหละนะคะทำได้สำเร็จนะ คนอื่นเขาก็เลยนึกไม่ถึงนะว่าคุณจะทำได้นะคะเพราะว่าเขาก็มองคุณแบบเรียบๆนะเป็นคนธรรมดาเรียบๆนะคะอายุก็ยังน้อยด้วยนะ แต่ว่าคุณทำสำเร็จมันก็เลยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนชีวิตคุณด้วยนะเปลี่ยนความคิดของเขาด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ถ้าคุณถูกด้อยค่านะคะ นะจากคนที่อาจจะตั้งกำแพงกับคุณนะคะ มันมีคนที่ปลื้มแต่มันก็มีคนที่ไม่ปลื้มด้วยนะคะนะคนที่ไม่ปลื้มเขาก็ตั้งกำแพงกับคุณแล้วเขาก็อาจจะด้อยค่าคุณก็ได้นะคะไพ่ออกมาบอกคุณว่านะก็ให้คุณเข้มแข็งนะ ถึงแม้จะถูกด้อยค่าก็อย่าเสียเซลล์นะคะอย่าเสียกำลังใจอย่าเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะเพราะมันจะนำไปสู่ความ ที่จะมีอารมณ์ซึมเศร้านะคะให้คุณ ระลึกนึกถึงเสมอนะว่าคุณมาถึงจุดนี้ได้นะจะต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันขนาดไหนนะกว่าที่จะมานั่งตรงนี้ได้นะที่เขาด้อยค่าคุณเพราะว่าค่าของคุณมันเยอะนะเขาก็อยากจะ ด้อยมันลงนะเพราะว่าค่าของเขาคุณค่าของเขามันไม่ถึงคุณนั่นเองนะให้คุณระลึกนึกถึงเอาไว้เลยนะว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะด้านหาตัวจับยากนะอย่าเอาคำพูดของคนอื่นที่เขาด้อยค่าคุณมาทำให้คุณติดขัดค้างคานะทำให้คุณไปต่อไม่ได้นะคะทำให้กลายเป็นกำแพงนะที่คุณไม่สามารถจะทะลุผ่านได้ นะคุณจะต้องมีความฮึกเหิมในจิตใจนะสู้ต่อไปนะคะเพราะว่าถึงยังไงนะคุณค่าของคุณก็ยังคงอยู่นะแล้วก็ทำต่อไปในภายภาคหน้าก็ได้นะ คนที่เขาชื่นชมนิยมชมชอบคุณก็มีนะคะดังนั้นคนเหล่านั้นนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงเขาได้นะแต่ก็อย่าไปเข้าทางเขา นะคุณจะต้องมีความเข้มแข็งนะไพ่ออกมาเตือนออกมาบอกคุณนะคุณมีความแข็งแกร่งในการงานนะในด้านจิตใจก็ต้องมีความเข้มแข็งด้วยเช่นเดียวกันนะคะกายกับจิตก็ต้องไปด้วยกันมันถึงจะรอดมันถึงจะผ่านต้องตระหนักรู้อยู่เสมอนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากนะถ้าคุณไม่สบายใจคู่รักคนรักของคุณนะคะกัลยาณมิตรของคุณก็จะช่วยคุณได้นะไปบอกกล่าวเล่าสิบแค่เล่าให้เขาฟังก็เบาแล้วอย่างนั้นจะดีกว่านะคะดีกว่าที่จะมาจมอยู่กับความทุกข์นะแล้วก็เกิดความเสียเซลล์นะแล้วก็ ลามไปถึงเรื่องงานเรื่องการทำให้ทำอะไรไม่ได้ติดขัดแบบนั้นก็ ไม่สมควรนะคะนะต้องเยียวยาต้องแก้ไขจิตใจของคุณด้วยนะมันถึงจะไปต่อได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่3ใน topic ที่ว่า คุณทำในสิ่งใดที่คนอื่นนึกไม่ถึงนะคะเรามาดูกัน คุณทำในสิ่งใดที่คนอื่น นึกไม่ถึงนะคะ คุณอาจจะ ไปมูมานะในเรื่องของความรักนะคะ นะมันก็เลยทำให้ คุณมีเสน่ห์ นะมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ นะ ดึงดูดคนที่เขาจะมาเป็นคู่รักคนรักกับคุณนะเข้ามาเต็มเลยนะคะนะคุณอาจจะมูมาแบบที่ทำให้ตัวเองมีความโดดเด่นนะใครเห็นใครก็ รักนะเป็นณเมตตาก็ได้นะคะใครเห็นใครก็หลงแบบนั้นนะแล้วก็นะอาจจะ ไปได้ในระยะทางอีกยาวอีกไกลเลยทีเดียวนะคะ นะคุณอยู่เฉยๆนะคุณอยู่กับที่ก็ยังมีคนมารักมาชอบนะคะนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดนะคะ นะดูดีแม้กระทั่งรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งอย่างที่เป็นคุณนะคนอื่นเขามองแล้วเขาก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยรู้สึกดีในใจดีต่อใจเขานะเขาก็ได้แต่เฝ้ามองดูคุณนะคะดูแล้วดูอีกก็ไม่รู้จักเบื่อ นะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะบางคนเขาก็คิดคะนึงหวนถึงแต่คุณนะคะก็เป็นเพราะว่ามีแรงดึงดูดนะอาจจะมาจากสิ่งที่คุณไปมูมานะ คนอื่นเขาก็เลยนึกไม่ถึงนะคะว่าคุณจะเสน่ห์แรงถึงขนาดนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ก่อนที่คุณจะไปให้ค่าใครนะคะคนที่มาเห็นคุณค่าของคุณนั้นนะ ก็จะต้องดูให้ดีนะคะ นะ อันดับแรกก็ให้ความเป็นมิตรเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงลึกไปนะก็เพราะว่ามันจะต้องมีการเรียนรู้นะคะ นะมันก็อาจจะทำให้คุณ นะมีเพื่อนมากขึ้นนะ การที่คุณไปมูมาแบบนั้นนะคะก็จะมีกัลยาณมิตรเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าคนอื่นเขาก็รู้สึกหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะก็อย่าเพิ่งไกลไปจนถึงขนาดที่ว่าคิดไปเลยเถิดจะเป็นครอบเป็นครัวนะคะเพราะว่าถึงยังไงก็ต้องดูให้ดีๆซะก่อนนะคะก่อนที่จะร่วมหอลงโลงไปในอนาคตด้วยกันนะเป็นเพื่อนเป็นมิตรก็ให้ศึกษาเขาซะก่อนนะคะศึกษาเขาอย่างถ่องแท้เลยนะจะต้องพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะเพราะว่าถ้าดูไม่ดีนะ เดี๋ยวมันก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่จะต้อง จากกันนะคะนะดังนั้นก่อนที่จะไปถึงขั้นที่มันแน่นแฟ้นขนาดนั้นนะไพ่ก็ออกมาเตือนคุณเลยนะก็อาจจะต้องใช้วิธีการนิ่งๆเฉยๆนะใช้วิธีการที่เรียกว่าอย่าทำให้เขารู้สึกว่าคุณก็จะตอบรับเขานะคะ นะ ก็ให้ความเป็นมิตรเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะนะต้องดูกันอีกยาวอีกนานอีกไกลนะคะนะจะต้องดูว่าเขามีคุณค่าต่อคุณมากจริงๆแล้วเขาก็ให้เกียรติคุณนะเขาให้ค่าคุณ ให้คุณค่ากับคุณเหมือนกันนะคะนะมีคนเยอะแยะมากมายนะที่เข้าหาคุณนะคะดังนั้นต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะคะก็ อย่าทำให้เขารู้สึกว่าคุณก็ตัดรอนนะคะนะก็ให้เป็นมิตรเป็นเพื่อนนะเมื่อเขาเข้าหานะคะเขาก็มีความรู้สึกดีๆ ถ้าเขารู้สึกว่าคุณตัดรอนนั้นก็หมายความว่าคุณอาจจะเดินหนีไปนะคะไม่รับความเป็นมิตรกับเขานะมีกัลยาณมิตรดีๆนะมีเครือข่ายมากมี connection มากก็ย่อมจะดี กับตัวคุณเหมือนกันนะคะดีต่อหน้าที่การงานดีต่อกิจการงานของคุณนะคะก็ถ้ามีคนที่ไว้วางใจได้นะคนเหล่านี้นะคะเขาก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองนะให้คุณไว้วางใจนะก็ถือว่ามีเครือข่ายนะคะไม่ใช่ว่าจะเอาเสน่ห์มาหว่านมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองแต่ก็ นะก็พึ่งพาเขาได้เหมือนกันในฐานะของ มิตรของเพื่อนนะคะแต่ก็อย่าเพิ่งให้มันเลยเถิดเกินเลยนะคุณจะต้องศึกษาเขาให้ถ่องแท้ซะก่อนนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ